สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของนางเอกละครจักรจักรวงศ์วงศ์ แล้วก็ยังเป็นหลานสาวของอดีตดาราดาวร้ายเบอร์หนึ่งของวงการหนังไทยในอดีตก็คือคุณอาดามดัสกร สำหรับดาราสาวสวยคนนี้ก็คือคุณพงษ์นภาดัสกร ย้อนกลับไปเมื่อสักสามสิบกว่าปีที่แล้วคุณพงษ์นภาจะมีผลงานละครส่วนมากก็จะเป็นละครจักรจักรวงศ์วงศ์อย่างเช่นเรื่องสี่ยอดกุมารสโนน้อยเรือนงามและเกราะเพชรเจ็ดสีเป็นต้น ตามประวัติคุณพงษ์นภาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ปัจจุบันอายุย่างเข้า ห้าสิบสาม ปีมีชื่อเล่นว่าเอเธอเป็นลูกสาวของนายสมพงษ์กลิ่นเกลี้ยงซึ่งก็เป็นพี่ชายของคุณอาดามดัสกรดาราชื่อดังในอดีตนะครับซึ่งคุณเอพงษ์นภาก็จะรับแสดงทุกบทบาททั้งนางเอกนางรองบทสมทบ สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการคุณเอพงษ์นภาก้าวเข้าสู่วงการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กับผลงานการแสดงละครเรื่องแรกก็คือเรื่องสี่ยอดกุมารซึ่งในสมัยนั้นใช้ชื่อว่าดินน้ำลมไฟคุณเอเธอรับบทเป็นหนึ่งในสี่นางเอก หลังจากนั้นก็ได้มีผลงานเรื่องที่สองตามมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า กับละครเรื่องยอพระกลิ่นเรื่องนี้เธอรับบทสมทบ คนที่รับบทนางเอกของเรื่องก็คือคุณกบสุวนันท์คงยิ่ง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก คุณเอเธอก็รับบทนางเอกจากเรื่องสโนน้อยเรือนงามพร้อมกันนั้นเธอก็ได้มีผลงานละครหลังข่าวอยู่หลายเรื่องเช่นเรื่องวันนี้ที่รอคอยที่มีพี่เบิร์ดธงชัยเป็นพระเอกคุณเอ๋พงษ์นภาเธอเล่นละครหลังข่าวไม่ค่อยจะมากสักเท่าไหร่นะครับประมาณ เจ็ดแปด เรื่องเท่านั้นเองบทบาทที่ได้รับส่วนมากก็จะเป็นบทสมทบเสียมากกว่าต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เธอก็ได้รับบทจักรแลนในละครเรื่องเกราะเพชรเจ็ดสีซึ่งบทนี้ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมากหลังจากนั้นก็ได้มีผลงานการแสดงละครออกมาอีก สี่ห้า เรื่องเช่นเรื่องพันหนึ่งราตรี สามอนงแล้วก็จะมีละครสั้นก็คือเรื่องมาเมีย ไม้กระทุ้งผีบัวสีเงินเป็นต้น รวมๆแล้วคุณเอ๋พงษ์นภามีผลงานการแสดงละครประมาณสิบกว่าเรื่องเท่านั้นเองนะครับเธอออกจากวงการไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังจากนั้นชื่อเสียงของคุณเอ๋พงษ์นภาก็ห่างหายไปจากวงการ วันเวลาผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปีตอนนี้คุณเอ๋พงษ์นภาในวัยใกล้ ห้าสิบสาม ปีก็ปรากฏตามช่องทางออนไลน์ต่างๆซึ่งเธอเองก็ได้มาอัปเดตชีวิตประจำวันนะครับซึ่งปัจจุบันนี้คุณเอ๋พงษ์นภาก็มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายดีไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัว อีกอย่างในเรื่องของความสวยของเธอนั้นก็ไม่เคยลดลงเลย ปัจจุบันนี้อาจจะสวยกว่าเมื่อก่อนก็เป็นไปได้นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าคุณเอ๋พงษ์นภา เธอดูแลตัวเองอย่างดีทำให้รูปร่างหน้าตาสวยอยู่เหมือนเดิม ซึ่งในตอนนี้เธอก็มีลูกๆที่น่ารัก และก็มีความสุขอยู่กับครอบครัว และให้เวลากับครอบครัวอย่างเต็มที่นะครับ พอมีเวลาว่างก็จะเข้าวัดทำบุญ และก็พาลูกๆไปท่องเที่ยวกันนะครับสำหรับงานในวงการคุณเอ๋บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีแพลนที่จะเข้ามาในวงการนะครับ เพราะต้องดูแลครอบครัว ต้องดูแลลูกๆนะครับ นี่คือเรื่องราวของคุณเอ๋พงษ์นภาดัสกร จั๊กกะแหล่นในตำนานนะครับ